สวเนี่ยนะ ตัดสินใจว่า คุณยังเป็นพวกใครใช้คำนี้กันแล้วกันผมดูพฤติกรรมนะ แต่ว่ามีวาทกรรมเท่านั้นเองนี่
เป็นพวก
แต่พฤติกรรมน่ะเลือกพวกเลือกข้างชัดเจน
เขาเขามีพวกอื่นด้วยเหรอฮะสว
เขามาจากไงล่ะ
<laughs> มีคนแต่งตั้งมา
อ่าเขาก็เป็นพวกคนแต่งตั้ง
อ่า
แต่เขาก็ไม่อ้าง เขาก็อ้างว่าเขาเป็นคนของประชาชนมาตาม มาตามรัฐธรรมนูญก็รัฐธรรมนูญเขียนเองเออเองอ่ะใช่ไหมฮะก็มาตามนั้นอ่ะ ผมก็ผมก็คิดว่า ก็คิดว่า เขายังมีความศรัทธาในประชาธิปไตยไหมพูดตรงๆดีกว่า ถ้าเขาไม่ศรัทธาในประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเรื่องของคนไม่ศรัทธา แต่ผมบอกให้นะ ว่าอย่าทำอะไรที่มันผิดธรรมชาติของประชาธิปไตยนะ
เหมือนที่ท่านเตือนก่อนหน้านี้
ครับ
ครับ
แล้วผมก็ยังจะย้ำต่อ
สุดท้ายท่านอยากจะฝากอะไรถึงขั้วอำนาจเก่า ตอนนี้ครับที่มันอยู่ในช่วงระหว่างเปลี่ยนผ่าน ขั้วอำนาจเก่าจะมีโอกาสได้กลับมาอีกไหมครับที่ท่านอุทัยมองเป็นยังไงครับสถานการณ์
เออ ผมว่าเขายังอยากกลับนะ จะจะได้กลับหรือไม่ได้กลับเนี่ยนะผมก็ผมก็ไม่ทราบได้นะอยู่อยู่ที่ กลไกหรือหมากอะไรที่เขาวางไว้คือรัฐธรรมนูญเขาวางมาแล้วล่ะให้ให้กลับเข้ามาใช่ไหมให้เอาคนของเขาเนี่ยมาโหวตมาโหวตแข่งกับคนที่มาจากประชาชนเนี่ยนะเขาวางไว้เรียบร้อยแล้วเขาวางเพื่อจะกลับมา ทีนี้ พูดก็พูดเถอะในอดีตเนี่ยพวกนี้มาได้เนี่ยจากคำพูดของผู้นำที่บอกว่า อีกไม่นานจะคืนความสุขให้นะ คำว่าอีกไม่นานเนี่ยคนก็เลยสงบรอ รอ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  อีกไม่นานสามคำนะคุณวราวิทย์นะ ถ้าคนที่เคยบอกว่าอีกไม่นานพูดสามคำเหมือนกัน บอกว่าผมพอแล้วเนี่ยนะ แค่สามคำอ่ะเท่ากันเนี่ย ผมว่า การเมืองเรื่องอะไรจะสงบแล้วเปลี่ยนไปอีกเยอะ ก็อยู่ว่าใครเป็นคนพูดว่าอีกไม่นาน แล้วคุณ กล้าพอไหม เสียสละพอไหม ห่วงบ้านเมืองให้น้อยกว่านี้อีกหน่อยได้ไหม นะโดยสามคำเท่ากันเหมือนกัน อีกไม่นานกับคำว่าผมพอแล้วแบบที่พลเอกเปรมตอนนั้นพลเอกเปรมถ้าไม่พูดคำนี้ก็ยุ่งกันนะเพราะว่าคนหนุนพลเอกเปรมก็ยังเยอะอยู่ถูกไหมครับ แต่ท่านพูดว่าผมพอผมพอแล้วปั๊บเนี่ยถนนประชาธิปไตยมันก็โล่งเดินได้สบาย
ทำไมแค่สามคำนี้มันถึงมีอิทธิพลขนาดนั้นในยุคนี้
ก็เพราะคนจะคิดว่า คนนั้นจะกลับเข้ามาอีกไงคนนั้นจะมามีอำนาจอีกเพราะถ้ามีอำนาจอีกผมก็มีอำนาจด้วยไง ไอ้ห้อยไอ้โหนเนี่ยตัวดีนี่คุณโมเดลพูดกันตรงๆกันนะตัวดีนี่ พวกตายอ่ะตายเพราะ คนมีอำนาจทางการเมืองตายเพราะไอ้ห้อยไอ้โหนทั้งนั้นแหละ
ถ้าส่งสัญญาณ สามคำนี้เนี่ย
ใช่
ที่เหลือมันก็จะคลี่คลายตัว
ใช่ใช่อ่ะอ่ะ
ถ้าพูดง่ายๆก็เส้นทาง
ไปแทบตายก็เปิดโล่ง
มันก็จะมันก็จะโล่ง
การจัดรัฐบาลคราวนี้ก็โล่งขึ้น
มันเป็นมันเป็นการประกาศในเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญมาก
ในความเห็นของผมนะ
แต่ถ้ายังเงียบๆนิ่งๆโดยที่คนคาดเดาเอ๊ยยังไง
อ่า อ่าใช่
<laughs> เดี๋ยวก็มีข่าวดิวนั้นดิวนี้
ใช่ อ่า พอเขาเขาพอเขาคาดเดาปั๊บเขาก็มีความหวังของเขาไปอีกแบบหนึ่งถูกไหมครับ
มันก็เลยไม่จบ
มันก็ผิดธรรมชาติ
มันก็เหมือนกับแล้วก็รวมถึงบรรดาองคาพยพองค์กรอิสระนู่นนี่นั่นด้วยเนี่ยนะ
อ่าก็เคลื่อนไหวกันใหญ่
สมาชิกวุฒิสภาด้วยเนี่ยนะมันก็เลยเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ